การเปิดตัวพรีเซนเตอร์นี้เป็นร่วมงานกับมาดามฟินครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะพี่อั้ม
ใช่ค่ะ ก็ดีใจนะคะ เพราะเห็นคนอื่นน่ะก็โฆษณาแบบมาดามฟินกันบ่อยมาก แบบลง Social กันบ่อยมาก ก็รู้สึก เออ ทำไมถึงดังขนาดนี้ อะไรเงี้ย ก็เลยถามคนที่กองถ่าย
อืม
ถามทุกคนเขาบอกว่าหอมมาก หอมทุกกลิ่นเลย อะไรเงี้ย ก็เลยดีใจค่ะที่เขาติดต่อมา
เอออย่างคอลเลกชันใหม่ชอบกลิ่นไหนเป็นพิเศษพี่อั้มคะ
ชอบทุกกลิ่นเลย มันเหมือนตอบโจทย์ของผู้หญิงหลาย ๆ สไตล์ หลาย ๆ คาแรกเตอร์อะค่ะ ไม่เหมือนกัน
เออ
อย่างครั้งนี้เองก็เดินทางมาถึงปีที่แปดแล้วค่ะพี่อั้มค่ะสำหรับมาดามฟินกับเรา
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับได้ร่วมครั้งนี้
ก็ ก็ดีใจค่ะที่ได้เข้ามาเป็นปีที่ แปด พอดีก็หวังว่าจะได้มีปีต่อ
อ่า
ๆไปนะคะ เพราะว่ามาดามฟินเขาก็ประสบความสำเร็จเยอะมากอยู่แล้วนะคะ
เออ เออเลือกยากไหมพี่อั้มค่ะกว่ากว่าตัดสินใจแบบมาร่วมงานกับมาดามฟินนะคะ
ไม่ยากเลย
เออ
พอดมกลิ่นก็รู้สึกว่าเราชอบ ก็ตกลงเลย
เออตอนนี้เหมือนในวงการใครๆก็ใช้มาดามฟินกันเนาะ
ใช่
เออเชิญชวนแฟนๆนิดหนึ่งค่ะพี่อั้มค่ะที่อยากจะแบบพิสูจน์กลิ่นความหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ก็อยากเชิญชวนนะคะ อยากให้ลอง จริง ๆ รุ่นอื่นก็หอม หอมหลาย ๆ รุ่นเลยนะคะ แต่รุ่นอั้มเองอั้มก็มั่นใจว่า สาม กลิ่นนี้หอมแน่นอนนะคะ ก็แล้วแต่คน บางทีเพื่อนใช้กลิ่นนี้หอม แต่เราอาจจะไม่หอม มันแล้วแต่ผิวเราด้วยนะคะ ก็ลอง ลองใช้ ลองซื้อกับเพื่อนก็ได้คนละขวดว่าใครชอบกลิ่นแบบไหนอะนะคะ
เออ เอออ่ะตอนนี้ก็เหมือนแบบพอโควิดอะไรดีขึ้นพี่อั้มทยอยเปิดพรีเซนเตอร์กลับมาแบบว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆเนอะแม่เนาะ
ค่ะ
เออ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้คือตั้งแต่เป็นอันที่แบบค้างๆมาจากช่วงโควิดหรือว่าไงคะพี่อั้มทยอยเปิดตัว
จริง ๆก็ติดต่อมาสักพักกันแล้วนะคะ
อืม
ถ่าย ถ่ายกันไปเป็นนานแล้ว ก็เพิ่งจะได้ออก
อืม อืม
ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ
อ่ะ
เพราะวันนี้ทุกคน ทุกคนก็นึกว่า ห้าโมงครึ่ง
อ๋อ
เออ
กี่โมงแล้วไม่รู้ตอนนี้
เออคุณแม่ยังชินไหมกับบรรยากาศการออกอีเวนต์ในครั้งนี้ครับ
เออ
ไม่ได้ออกมานานแล้วนะคะคิดว่าไม่น่า
เออ
เออ
นานแล้ว แล้ววันนี้ก็เป็นถือว่าดึกด้วยวันนี้
อืมอืม
นี่กี่โมงแล้วไม่รู้เนาะ
เออ
ทุ่มทุ่มทุ่มจะสองทุ่มสองทุ่มแล้วพี่อ้ำ
อ๋อทุ่มครึ่งเองเหรอสองทุ่ม
เออ
แอบตื่นเต้นไหมคะตอนขึ้นเวทีแบบเสียงกรี๊ดแฟนๆให้การต้อนรับ
ไม่ค่ะ ก็เป็นอะไรที่มันเคยคุ้นเคย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
อืมพี่อั้มเห็นก่อนอันนี้พี่อั้มแบบกลัวโควิดมากจะรับงาน
นี่ก็ยังกลัวอยู่ค่ะ
เออ <laughs> อย่างวันนี้มาวันนี้มายัง
ถอดแมสได้แล้วเหรอ?
วันนี้มายังไงบ้างคะพี่อั้มคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยมีระแวงไหมแม่
ก็ก็ก็เขามีพ่นจมูกก็พ่นตามเขา เขาบอกให้พ่นคอก็พ่นมาทุก เนี่ยเริ่มพูดแล้วก็นอยแล้วน่ะ
เออ
เออ
ดูแลตัวเองยังไม่เป็นเลยค่ะอุ๊ย อย่า
เออ
ก็คือดูแลตัวเองดี
ไม่เป็นไม่เป็น
ดีค่ะ
เออ
ค่อนข้างดี ก็เลี่ยงงานที่
เออ
ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องรับอะไรอย่าง
เออ
อืม
เงี้ยค่ะ อันนี้คือจำเป็นก็จะมา
เออ
อืม
เป็นเป็นพรีเซนเฉพาะพรีเซนเตอร์นี่ที่จะเปิดตัวปีนี้นี่เยอะแค่ไหนคะพี่อั้มคะ
ก็ไม่เยอะค่ะ
อุ๊ยแต่แม่ก็ออกมาเยอะอยู่นะหลายครั้งหลายตัวอยู่นะคะเรื่อย
ก็มีตัวเก่าที่ต่อ ๆ กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอ่า
อืม ยังรับได้เรื่อยๆใช่ไหมแม่หรือว่ายังมีแบบ
เพราะสินค้าก็ยังมีหลายสัดส่วนที่ยังไม่ได้ใช้อะเนาะ
ไม่ตอนนี้คือไม่มี limit ใช่ไหมคะแม่
ก็ ก็เรียนเชิญ
เออ
เออ <chuckles>
เอออ่ะอย่างตอนนี้เด็กในสังกัดเราล่ะคะพี่พี่เอน้องเอศุภชัยอะค่ะพี่อ้ำ
น้องเอก็เป็น เป็นนักปะ เป็น เอ่อน้องใหม่
ผู้จัดการเออ
เออ
แล้วเป็นผู้จัดการ แล้วก็หักเงิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
ก็เป็นเรื่องปกติ อะไรอย่างเงี้ย
เป็น
ตอนนี้ทุกอย่างมันทุกอย่างมันพลิก
ของ
กลับตาลปัตรกันไปหมดแล้วเหรอคะพี่อั้มคะ
ใช่เพราะอย่างอั้มก็ต้องดูแลพี่เอหลายอย่าง
อืม
อะไรบ้างคะ
ทั้งทั้งเสื้อเสื้อผ้าบางทีก็ไม่ค่อยดูแลบางทีก็โทรไปเธอใส่อะไรของเธอเรียนปวดหัวมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะดูแลแบบ ให้คำแนะนำคำปรึกษาในฐานะรุ่นพี่ในวงการบ้าง
อืม อ่า
ตอนนี้รับเป็นเด็กในสังกัดคนแรกเลยใช่ไหมครับพี่สำหรับพี่เอ
ใช่ก็ตั้งใจที่จะปั้นเขาเต็มที่นะคะให้เป็น
เออ
เออ
ดาวดวงใหญ่ดวงหนึ่ง
เออ
เออ
อันนี้เรียกว่าผันตัวเป็นผู้จัดการเต็มตัวแล้วใช่ไหมคะปั้นน้องเขาไปเลย
ใช่ใช่เพราะว่าได้ได้รายได้ดีค่ะ
เออ
รายได้ดี
เออ ดียังไงพี่อั้มหมายความว่า
ปั้น
ก็เราอยากได้อะไรก็ขอเขาเอา
เออ
พอเขาไปไปหางานเองแต่เราไม่ได้เกี่ยวด้วยเราก็หัก
อ่า ก็หัก
มันก็มันก็เป็นธรรมเนียมที่ผู้จัดการเขาหัก ก็หักเท่าที่พี่เอหักอ้ำแต่พี่เอหักอ้ำไม่เยอะ
อ๋อ อ่าอ่า
เราเป็นเพื่อนกันจริงๆพี่เอไม่ใช่ผู้จัดการอ้ำเมื่อก่อนเราไม่ใช่แต่เราก็อยู่ด้วยกันจะเป็นผู้จัดการกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าแล้วแล้ว
ปั้นยากไหมครับพี่อั้มคนนี้
ก็มีเชื่อฟังบ้างแต่แอบไม่เชื่อฟังบ้าง
เออ
แล้วอย่างผู้จัดการอั้มหักน้องเอเท่าไหร่คะ
ก็อยากได้อะไรก็ขอได้ไม่ได้ก็ต่อครึ่งหนึ่งออกเองครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ว่าไป
ขอเอา
เขายอมเขายอมค่ะเขาค่อนข้างยอมก็สงสารเขาอะไรอย่างเงี้ย
พี่อ้ำ พี่อ้ำไม่กลัวแบบน้องเขาเอาคืนมาถ่ายเงินเราเหมือนตอนที่เราทำกับเขาเมื่อตอนที่เขาเป็นผู้จัดการเราเหรอคะ
นี่อ้ำอ้ำกำลังชดใช้ให้เขาชดใช้กรรมอยู่นะคะ
หรอ
คือจริงๆเขาหักอ้ำมาก็ต้องไปหักเขาคืนตอนเนี้ย
อืมเรามีแผนเรามีแผนในการตั้งรับไหมคะ
ไม่มีไม่ให้สักอย่าง
โอ้โห
เออ อย่างการรับงานของน้องนี่เราสกรีนแค่ไหนครับพี่อ้ำ
ของน้องเหรอคะน้องก็ คือเราบอกน้องลงไอจีเยอะมากเลยอ่ะอยากจะ unfollow เลยนะถ้าเกิด un ไม่ต้องคือเรื่องนี้ถ้า un ไม่ต้องคิดไม่ต้องมาทะเลาะกันไม่ใช่ไม่ทะเลาะ
เออเออไม่อยากเห็น
จริงๆอยากจะ unfollow คนทั้งหมดเลยด้วยซ้ำ
หรอ
อยากจะเป็นศูนย์บางทีปวดหัวอะไรเงี้ย
ทำไมมันนักคอนเทนต์นักคอนเทนต์เยอะหรอหรือไงพี่อ้ำคะ
บางคนสนุกก็อยากดูสนุกอะไรเงี้ยแต่บางทีก็ ไม่ได้อยากดูอะไรขนาดนั้นนะคะ
อ๋อ
แต่แฟนๆชอบมากเลยเวลาแบบพี่อั้มกับพี่เอแบบทำคอนเทนต์ร่วมกันเหมือนแบบให้แฟนดูอย่างเงี้ย
คือจริงๆไม่ค่อยชอบถ่ายรูปไม่ค่อยชอบถ่ายวิดีโอคลิปอะไรต่างๆแต่พี่เขาต้องหลอกล่อด้วยอย่างอื่นก็ถึงอ่ะโอเคยอมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กลัวกลัวแบบว่าพี่เอเขาจะจับเรามาถ่ายคลิปถ่ายอะไรกับเขาแบบนั้นที่เขาทำไหมฮะ
ก็ถ่ายได้ถ้า
ถ้ามีเงินอย่างเงี้ย
<laughs>
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่า
เออ
ก็แล้วแต่เราขออะไรแล้วแต่ขอบ่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
เออ
อย่างเวลาถ่ายคลิปกับพี่เอนี่มีนอกบทหรือว่าตามทำตามสคริปต์เขาไหมครับพี่เอพี่พี่อั้ม
ไม่ไม่มีสคริปต์ไปเลยค่ะ
เออ
การควบคุมยากไหม
ไม่ยากค่ะนางเชื่อฟังค่อนข้างดี
เออ
มีเล็งๆไหมครับพี่พี่อ้ำว่าจะเอาน้องเขาไปเซ็นช่องหรือว่ายังไงบ้าง
<laughs>
เล่นละครเลยเหรอบางทีอันนั้นกล้องมันชัดมากอะนะคะ
เออ
เออ
เราอาจจะต้องเก็บน้องไว้ค่อยๆแบบว่าถนอมใช้ไฟดีๆใช้กล้องดีๆใช้แบบว่า
เออ
แอปดีๆอะไรเงี้ยช่วยน้องหน่อยอะไรเงี้ย
เออ อันนี้หมายความว่าน้อง
เราไม่สามารถออกกล้อง
น้องเขา
ได้
ทุกวันนี้น้องเขาหุ่นดีแล้วนะคะตัวเล็กแล้ว
เออ
น้องคุณดีค่ะน้องคุณดีน้องมีวินัยแล้วก็แบบทั้งดื่มทั้งนอนทั้ง
อืม
อืม
ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออย่างเรื่องชุดอย่าง
คือน้องตั้งใจที่จะเป็นดาวดวงใหม่จริงๆ
เออ
แต่ว่าน้องเขาจะมาสายเซ็กซี่แล้วมีกังวลเรื่องภาพลักษณ์อะไรอย่างงี้ไหมคะพี่อั้ม
เออ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วมั้งคะ
เออสำหรับพี่อั้มเองมองพี่เอถ้าสมมติรับบทหนึ่งอยากจะให้พี่เอแบบรับบทไหนคะ
เขาเหมือนเขาเหมือนดาวดวงใหม่อะ เล่นเป็นดาวดวงใหม่จริงๆเขามีความอดทนมากกว่าเราเยอะเขาใส่เสื้อผ้าเนี่ยเขานอนกับพื้นเราเห็นแล้วเราแบบ
อืม โอ้
น้ำตาไหลเลยแบบเฮ้ยพี่เอ เราเอาเขาเข้าไปหาเสื้อผ้าดูทุกอย่างเลยอะ
เออ
เขาใส่ไม่ได้อะ
เออ
คือจริงๆแล้วอะเสื้อผ้าที่ขายพี่เอพี่เอเขาขอซื้อเพื่อถ่ายละคร
ค่ะ
แต่นางไปเอาเสื้อผ้าไซส์อ้ำอะ
มาใส่
มาใส่มันซึ่งไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะ
เออ
ซึ่งไอ้ที่เขาบอกใส่ได้เนี่ยคือเขาใส่ใส่ที่อ้ำใส่ไม่ได้ใส่ที่อ้ำใส่ถ่ายรูปเฉยๆมันก็หลวมไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเขาก็รูดพยายามรูดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็บอกโอ้ก็เลยแบบ สงสารก็เลยไม่อยากว่าอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเออคนเราพยายามที่จะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ต้องให้กำลังใจเขาค่ะ
อืม แต่ว่าน้องเขาเมื่อน้องเขาเหมือนมั่นหมายว่ายังไงก็ต้องมาแทนพี่อั้มให้ได้อย่างเงี้ย
ทุกวันนี้โฆษณานางอ่ะ ตัวถ้ามีติดต่อมาเนี่ยก็จะพ่วงอ้ำไปด้วยนะคะไม่ใช่อ้ำพ่วงเอนะ
อ๋อ
เออต้องพวกอ้ำนะ
เอมันจะพ่วงอ้ำเพราะหางานของตัวเองแล้วก็หางานมาด้วยอะไรเงี้ย
เออ
แต่ค่าตัวนี้ยังไงถ้าเป็นพี่เป็นพี่อั้มเป็นพี่เอแล้วพวกพี่
คือถ้าขออะไรเขาก็ให้อยู่แล้วเราไม่ค่อยได้หักเขาหักบ้างไม่หักบ้าง
เออ <laughs> อ่ะโอ
โอเคเนาะ
โอเคเดี๋ยวจะมีละครใช่ไหมคะพี่อั้มเร็วๆนี้
ไม่เร็วค่ะ
เริ่มถ่ายอีกนานเลยอะคะ
นอนเลย
อีกนานค่ะ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับกับกับเข้ม
เออ
อ่าตอนนี้ ยังไม่ถึงไหนค่ะ
ยังถ่ายเรื่อยๆเนอะพี่อั้มเนาะ
ไปเลยใช่ไหมคะ
นานค่ะอีกนานค่ะ
อ่าโอเค
โอ
โอเคค่
ขอบคุณพี่อั้มค่
เคขอบคุณค่ะ
ะ
ะอินเสิร์ต
ค่ะ